นี่ค่ะ ตอนนี้บ้านไร่โคกหนองหว้าของเฮาก็บ่มีหยังเนาะค่ะก็ตามสภาพเศรษฐกิจ ช่วงนี้งานเกษตรก็คงจะบ่มีอันใดมากมาย แถวนี้ก็จะส่วนมากก็จะปลูกข้าวโพดก็จะมีแต่บางแปลงมั่งที่จะเป็นมันสำปะหลังเนาะค่ะ แต่ส่วนมากช่วงฤดูนี้มันสำปะหลังก็จะบ่ค่อยดี ถ้าที่ดินบ่เป็นที่โน้นที่สูงก็เสี่ยงที่จะตกหล่มเนาะค่ะ อาการตกหล่มของมันสำปะหลังนี่ ก็ จะเน่า หัวเน่าใบเหลือง แล้วก็ขายบ่ได้ราคาเนาะค่ะ นี่เฮามาเบิ่งกันค่ะนี่คือข้าวโพด อันนี้คือแปลงของเฮานะคะ จะมีการเมื่อนี้จะมีการเปรียบเทียบให้เบิ่งจ้ะ ระหว่างแปลงของเฮาแปลงของเฮานี่ก็คือ จะบ่ค่อยงามจะมีสภาพเหลืองๆต้นก็จะบ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะ แปลงของเฮานี่ก็คือ จะบ่มีการใส่ขี้ไก่เป็นรองพื้นนะคะปลูกครั้งแรกของเฮานี่ก็คือต้นทุนของเฮาหน่อย จะมาเปรียบเทียบให้เบิ่งระหว่างแปลงที่เขาใส่ขี้ไก่กับแปลงที่บ่ใส่ขี้ไก่เนาะค่ะ การปลูกข้าวโพดนี่ทางนักวิชาการของบริษัท เขาจะบอกเลยค่ะว่า ถ้าดินของเฮาโทรมหรือว่าบ่มีการบำรุงมาก่อน จะต้องมีการใส่ขี้ไก่เป็นปุ๋ยรองพื้นเนาะค่ะ ถ้าบ่ใส่ขี้ไก่เป็นปุ๋ยรองพื้น ยากที่เฮาจะได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็อาจจะได้บ้างค่ะ ก็จะเหมือนนี่ค่ะ แปลงของแม่รัฐนี่ แปลงของแม่รัฐนี่ก็จะคืออยู่ประมาณนี้ก็อาจจะเบิ่งสวย แต่ว่าบ่ได้สวยเสมอเนาะค่ะ ก็จะ สวยบ้างเป็นบางพื้นที่ หลังจากที่เฮาปลูก ข้าวโพดเฮาเจริญเติบโตได้ประมาณยี่สิบมื้อเฮาก็จะอัดยูเรียเนาะค่ะ เพราะว่าต้นของเฮาก็ค่อนข้างจะน้อยจะซิวใหญ่บ่เท่าหมู่ อันนี้คือแปลงของเฮาก็จะมีความเขียวมั่งเหลืองมั่งเนาะค่ะ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกันกับอีกแปลงนึงเนาะค่ะ แปลงอีกแปลงนึงของเฮานี่เป็นพื้นที่เดียวกันจ้ะ เป็นพื้นที่เดียวกันเฮ็ดในสภาพเดียวกันเนาะค่ะ ปลูกใกล้เคียงกันทุกอย่าง เฮ็ดน้ำหยดคือกัน อยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่แบ่งแปลงค่ะ เพราะว่าพื้นที่ของเฮาก็ เอ่อ ก็สิบกว่าไร่เนาะค่ะ ก็กำลังของแม่รัฐนี่บ่พอบ่เพียงพอที่จะ เฮ็ดทั้งหมด เพราะว่าพ่อบ้านนี่ก็ต้องแยกตัวออกไปรับเหมางานในกรุงเทพแม่รัฐก็แบ่งให้น้องเช่าเนาะค่ะ ที่จริงที่จริงก็เว้ากันตามตรงบ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ไหวแต่ว่ากำลังทุนเฮาบ่ไหวเนี่ยค่ะคำว่าบ่ไหวคือกำลังทุนเฮาบ่ไหวก็จะแบ่งแบ่งให้น้องเช่าไป ที่นี่น้องสาวเนาะค่ะเขาก็เออค่อนข้างพร้อมเนาะค่ะพร้อมในหลายๆด้าน อันนั้นนี่คือ คือแปลงของน้องค่ะแปลงของน้องติดกันเนาะค่ะเขตแดนกั้นนี่คือนี่ค่ะแดนต้นสะเดาเนาะค่ะนี่นี่คือนี่คือสภาพต้นของแปลงน้องเนาะค่ะแปลงน้องนี่ก็จะใส่น้ำหยดคือกันเนาะค่ะมีมีสายน้ำหยดเหมือนกันนี่ค่ะสายน้ำหยดของแปลงของแม่รัดนี่ก็ใส่น้ำหยดค่ะใส่น้ำหยดคือกัน มาเบิ่งความเขียวความสมบูรณ์นี่ค่ะ นี่นี่ การปลูกหรือว่า สายพันธุ์ คือกันทุกอย่างเนาะค่ะตัวแปรคือกันเหมือนเหมือนกันหมดมีอยู่อย่างเดียวที่แตกต่างก็คือแปลงของน้องนี่จะใส่ ปุ๋ยขี้ไก่เนาะค่ะปุ๋ยขี้ไก่รองพื้นการเจริญเติบโตในช่วงแรกของน้องก็จะสมบูรณ์เนาะค่ะมีการความเจริญเติบโตการงอกก็จะสมบูรณ์นี่ค่ะอันนี้คือ ฟัก ฟักของเขาก็จะสมบูรณ์ กว่านี่แปลงแปลงของแม่รัฐก็จะอยู่ ประมาณนี้ค่ะ ก็มีส่วนหนึ่งที่สมบูรณ์แต่อีกบางส่วนก็จะเหลืองเหลืองค่อนข้างจะเหลืองนี่ค่ะนี่นี่แปลงของแม่รัฐเนาะค่ะอันนี้แปลง แปลงของน้องสาว ความอุดมสมบูรณ์ความเขียวของเขาก็ยังคงอยู่ ก็ หลังยี่สิบมื้อน้องก็จะหว่านปุ๋ยยูเรียคือกันแต่ว่าปริมาณในการใส่ของเขาก็จะน้อยกว่าน้อยกว่าของแม่รัฐ เพราะว่า เขาได้การรองพื้นมาก่อนต้นก็จะแข็งแรงอวบ ฝักออกมาก็จะใหญ่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ความเขียวความสดของต้นก็จะอยู่ได้นานลำต้นเนาะค่ะลำต้นก็จะอวบ เนาะค่ะผิดผิดก็ของแม่รัดของแม่รัดนี่ก็คือลำต้นจะน้อยๆฝักจะน้อยแล้วส่วนมากจะเป็นฝักเดียวแต่ของน้องก็มีบางส่วนที่เป็นสองฝักเนาะค่ะสายพันธุ์นี่คือสามศูนย์สามนะคะเป็นสายพันธุ์กำหนดของบริษัทเนาะค่ะ ก็ นี่ค่ะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง ความแตกต่างระหว่างการใส่ปุ๋ยขี้ไก่รองพื้นกับบ่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่รองพื้นเนาะค่ะ มาแนะนำให้เห็นข้อแตกต่างเนาะค่ะแต่ถ้าพื้น พื้นดินของเฮามีการใส่ปุ๋ยบำรุงอยู่ตลอดแล้วสภาพดินบ่เสื่อมโทรม ก็ อาจจะ ดีกว่านี้แต่ว่านี่พื้นดินของแม่รัฐนี่ก็คือมีการใส่งานหลายปีที่บ่ได้บำรุงบ่ได้บำรุงดินเนาะค่ะก็จะแค่เวลาปลูกพืชก็ใส่ปุ๋ยตามระยะเวลาแค่นั้นเอง ปุ๋ยที่เขาจะเอามาบำรุงดินนี่ก็มีหลายอย่างค่ะ ในเขตนี้ก็คือเป็นเขตโรงงานน้ำตาลของอำเภอคอนบุรีเนาะค่ะ ก็จะมีพวกขี้มะกองขี้เถ้าจากอ้อย พวกนี้ค่ะ พวกนี้ก็จะช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นพอสมควร หรือถ้าอย่างปลูกข้าวโพดนี่ก็จะคือขี้ไก่ค่ะ ก็จะมี อ่าปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่แกบขี้ไก่เนาะค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ย อ่าเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ ให้พืชเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตั้งตั้งแต่ช่วงแรกเลยไอ้การการงอก ก็จะเห็นผลเห็นความแตกต่างจาก ป่าที่ เขาใส่ปุ๋ยขี้ไก่เลย ก็คือการงอก โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่จ้ะ แต่ว่า ความเจริญเติบโต จะบ่จะบ่สม่ำเสมอเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งไอ้ ตรงที่เกิดความเสียหาย เพราะว่าเขาบ่ได้รับ สารอาหารที่เพียงพอเนาะค่ะ นี่อย่างเช่นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ทั้งทั้งที่เป็นต้น เป็นเป็นเป็น เป็นช่วง ที่แบบว่าใกล้มือ เขาใส่ปุ๋ยก็จะหว่านตรงนี้ก่อนแต่ ความเสียหายก็มี อะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่ง แนะนำพี่ๆน้องๆเด้อค่ะอย่าเข้าป่าข้าวโพด <laughs> ปิดปิดหน้าปิดตา ห่อผ้าให้ดีๆ เพราะว่าใบข้าวโพดนี่บาดหน้าเขาเราเจ็บมาก บาดตาบาดลูกตาได้เลยค่ะ ใส่แว่นน้ำยิ่งดีเอาค่ะ นี่ค่ะจะพามาเบิง มีความเสียหายอยู่ บริเวณหนึ่ง เอาค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่ นี่ค่ะ บริเวณนี้ก็คือ เขาพยายามแล้วเนาะค่ะ พยายามที่จะฟื้นฟูให้ต้นข้าวโพดเขาเจริญเติบโตทันกัน แต่กับบ่ทันค่ะ สภาพก็เป็นแบบนี้ เอ่อนี่ขนาดเขาใส่น้ำหยดเนาะค่ะ แล้วป่าที่เขาบ่ใส่น้ำหยดนะปีนี้ต้องยอมรับเลยค่ะ ความแรง แรงจัด สุดยอด อันนี้ยังยังยังเสียหายหน่อยนะคะ บางป่านี่จะเสียหายเยอะมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาไปเปรียบเทียบอีกป่าหนึ่งเนาะค่ะ ใกล้ๆกัน อยู่บริเวณใกล้กันนี่จะมีประมาณ สามป่าสี่ป่าค่ะสี่ป่าที่ ที่ที่มีความแตกต่าง นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย อู้ฝนตกทุกมือดินชักลม อืม นี่ค่ะ โอ้ฝนเพิ่งหยุดเมื่อกี้ โอ้ น้ำนองเจิงสองตะลิ่งเลย นี่ค่ะ อันนี้จะ เอาค่ะ ความเสียหายนี่ก็คือบ่ได้ผลในส่วนหนึ่ง นี่ นี่ค่ะ นี่ ต้นก็จะน้อยๆใหญ่บ่ทันกันเนาะค่ะ แต่เมื่อถึงเวลาของเขา เอ่อ เขาก็ต้องออกดอกหัวออกฝัก แต่ฝักก็จะบ่ค่อยสมบูรณ์ นี่ค่ะ เขาก็จะมาเปรียบเทียบ เนาะค่ะ อันนี้เป็นป่าติดกันอีกป่าหนึ่ง ป่านี่ เขาจะปลูกโดยรอน้ำธรรมชาติ แต่ว่าคนละสายพันธุ์เนาะค่ะ คนละสายพันธุ์ อันนี้เป็นเจ็ดแปดเก้า สายพันธุ์เจ็ดแปดเก้า บนความสมบูรณ์ของฟักค่ะ อันนี้เพิ่นก็จะมีความแตกต่างตรงที่ว่า เพิ่นใส่ปุ๋ยรองพื้น ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนาะค่ะ ดูความแตกต่าง แตกต่างกันมาก นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ฟักของเพิ่นใหญ่มาก ต้นของเพิ่นก็เขียวสวย โตสม่ำเสมอเนาะค่ะ ความแตกต่างของสายพันธุ์เนาะค่ะ สายพันธุ์นี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่อยู่แล้ว ฝักใหญ่ เม็ดใหญ่ เพราะว่าปีที่แล้วไร่ของแม่รัฐก็จะใส่ ใส่ เอ่อ พันธุ์นี้ พันเจ็ดแปดเก้านี่ค่ะ แต่ว่าปีนี้แม่รัฐเปลี่ยนมา อ่า เอาของบริษัทนี่เนาะค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเฮาด้อยทั้งด้านสายพันธุ์ แต่ถ้าเฮามีการบำรุงที่เท่ากัน เฮาอาจจะบ่ด้อย มันมีความแตกต่างตรงกันบำรุงการใส่ปุ๋ยขี้ไก่รองพื้นตั้งแต่แรกน้ำของเพิ่นนี่ได้ปุ๋ยขี้ไก่เต็มที่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดน้ำหยดเนาะค่ะ ป่านี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดน้ำหยดคือเฮา แต่ป่านี่ของเฮาเฮ็ดน้ำหยดเนาะค่ะ เพราะว่า เอ่อ เพิ่นบ่มีแหล่งน้ำคือเฮา นี่ค่ะ อันนี้เป็นเจ็ดแปดเก้าค่ะ ความสวยงาม ความใหญ่เนาะค่ะ โอ้ สวยงามค่ะ ต้นของเพิ่นก็ยังเขียวแข็งแรง แต่ว่าของเฮานี่เริ่มเหลืองเนาะค่ะ ก็อาจจะเป็นกับสารอาหารปุ๋ยที่บ่พอ อ่า มาค่ะ อีกป่าหนึ่ง อีกป่าหนึ่ง จะพาไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งอ๋อค่ะ อ่า